ไอเดียในหัวมีเป็นร้อย จะอธิบายให้คนอื่นฟัง เขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน จะพูดก็ไม่เข้าใจ จะวาดออกมาเป็นรูปก็ใช้เวลานานเกิน สวัสดีค่ะ พบกับมิมและ The Collective วันนี้มิมจะพาไปรู้จักกับ mood board เครื่องมือที่จะช่วยในการวางแผน และจัดระบบการทำงาน mood board เนี่ยไม่ใช่แค่สำหรับนักออกแบบนะคะ แต่เป็นเครื่องมือที่ใครๆ ก็สามารถเอามาใช้ได้ เป็นการนำไอเดียต่างๆ ที่อยู่ในหัวเราออกมาใช้ให้เห็นเป็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการแต่งบ้าน แต่งรถ หรือว่าแต่งตัวให้ตามธีม ก็สามารถนำ mood board มาใช้ด้วยได้ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ไอเดียของเราเนี่ยชัดเจนมากขึ้น ลดการเข้าใจผิดโฟกัสให้ไม่หลุดธีมอีกด้วยค่ะ แต่เราจะทำยังไง ถ้าแต่ละสายงานมีรายละเอียดและความต้องการที่ไม่เหมือนกันสักคน วันนี้เลยจะมาทดลองทำแพลตฟอร์มที่เขาว่าดีที่เขาว่าเหมาะในแต่ละสายงาน ไม่ว่าจะเป็น graphicdesign interior หรือแม้กระทั่งสถาปัตย์หรือว่าใครที่อยากจะใช้ในชีวิตประจำวันก็สามารถดูได้นะคะ เว็บแรกนะคะก็คือ mattoboard เว็บนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ทำงานสาย interior แล้วก็สถาปัตย์ค่ะ เข้ามาเขาก็จะมี template ให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็มิมเห็นแวบๆแล้วเนี่ยคิดว่าอยากจะได้ห้องที่เป็นโทนธรรมชาติธรรมชาตินิดนึง เป็นอันนี้ละกัน ก็เดี๋ยวจะลองเลือก Object ดูว่าใส่มาเพิ่มแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไง โอเค อันนี้มิมเลือกเป็นตัวแจกัน ด้านขวาเขาก็จะมีให้เลือกพวก Material หรือว่าตัวพื้นผิวของแจกันที่เราเลือกมาด้วย มันก็จะเปลี่ยนไปเลย ได้อีก feel หนึ่ง ลองปรับให้เข้ากับธีมที่เราอยากได้ดูก็ได้นะคะ พอเราเอามาวางแล้วเนี่ยมันก็จะปรับสเกลของวัตถุที่เราเอามาวางไว้ได้ค่ะ แล้วก็เขาจะมีตัว accessory ที่เราสามารถ add เข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวจะลอง add เป็นตัวดอกไม้อันนี้ โอ้จริงๆมันใช้ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่แบบลากไปลากมา จุดเด่นของเขามันก็จะมีเรื่อง 3D เนาะที่สามารถมีแสงเงาลากตามการเคลื่อนไหวของเราเลย ก็ประมาณนี้สำหรับเว็บ mattoboard นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเว็บไซต์ต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Morpholio ค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะจะเป็นแอปของระบบ iOS ค่ะ เราสามารถใช้ได้ทั้ง iPad iPhone หรือแม้กระทั่ง Mac ก็ใช้ได้ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นข้อดีตรงที่เราสามารถพกพาไปทำที่ไหนก็ได้ แล้วก็สะดวกมากด้วยค่ะ พอเข้ามาเนี่ยหน้าตาเว็บก็จะเป็นกระดาษโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าตรง Product เนี่ยมีอะไรให้เราเลือกเยอะมากเลย เดี๋ยวมิมจะลองเลือกเฟอร์นิเจอร์มาสัก1ชิ้น Add to board เข้าไปเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถขยายได้ ไหนลองอยากได้เก้าอี้ที่มีสีส้มก็จะลอง add เข้ามาค่ะ แต่ว่ามันติดพื้นหลัง เดี๋ยวเราจะลองเอาออกดูนะคะ พอกดไปแล้วเนี่ยพื้นหลังก็จะหายไปเลย เดี๋ยวจะลองมาเลือกเป็นเตียง อันนี้เข้ามาค่ะ พื้นหลังสีขาวติดอยู่ ใช้ฟีเจอร์ Cut Out ตัดออกได้ค่ะ แล้วก็กดบวก พื้นหลังสีขาวก็จะหายไปเหลือแค่ภาพ die cut ทีนี้เนี่ยก็ลองปรับดูได้ค่ะว่าเราอยากได้ประมาณไหน แล้วเราก็จะเห็นว่าแถบทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีปุ่ม Pinterest ให้เราลองกดเข้าไปดู มันจะเป็นการเชื่อมต่อกับ Pinterest เราโดยตรงเลยค่ะ เป็นบอร์ดต่างๆ ที่เราเคยบันทึกเอาไว้แล้วก็สามารถดึงรูปเข้ามาได้ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ก็คือฟีเจอร์ List ค่ะ ที่เขาจะสามารถให้เราเนี่ยใส่ลิงก์การสั่งซื้อแล้วก็ราคาของเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าวัสดุต่างๆ ที่เราใส่เข้ามาใน mood board นี้ได้ค่ะ แต่ว่าเราอาจจะต้องสมัครเป็น Pro หรือว่า Plus นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น adobeexpress ค่ะ เว็บนี้เนี่ยเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่ทำงานในสายกราฟิก หรือว่าใครที่ทำสาย UX UI หรือว่างานดิจิทัลต่างๆ ก็สามารถใช้ได้นะคะ พอเราเข้ามาในหน้าเว็บนะคะ ลอง search คำว่า mood board ดูค่ะ เขาก็จะมีเทมเพลตให้เราเลือกเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมิมจะลองเลือกมาสัก 1 อัน adobeexpress เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์เด่นตรงที่เขาสามารถเชื่อมต่อฟอนต์กับเว็บไซต์ของ Adobe ได้โดยตรงเลยค่ะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเลือกฟอนต์จากตรงอื่น หรือว่าโหลดมาให้ช้าลงกว่าเดิมค่ะ ก็เดี๋ยวจะลองหารูปที่เราอยากได้ mood ประมาณนี้มาใส่เพิ่มนะคะ พยายามเลือกให้เป็นภาพที่เราคิดไว้ในหัว หรือว่าใกล้เคียงก็ได้ค่ะมิวอาจจะลองเลือกเป็นภาพนี้ แล้วก็ลองปรับให้เล็กลงอีกหน่อย โอเคค่ะ การใช้งานก็จะไม่ได้ยากมากนะคะ เพราะว่าเขามีฟีเจอร์ที่สะดวกแล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ และเราไปกันที่แพลตฟอร์มสุดท้ายอย่าง Canva กันเลยดีกว่าค่ะ เราอาจจะเคยใช้ Canva ในการทำโปสเตอร์ ทำสไลด์โชว์ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ทำ mood board กันดีกว่าค่ะ ด้วยความที่ Canva เนี่ยมีความสะดวกในการใช้งานมากๆ เพราะเขามีองค์ประกอบให้เลือกโดยตรงจากเว็บเลยค่ะ คือเราไม่ต้องออกไปดึงภาพจากเว็บอื่น แค่เรา search หาภาพที่เราต้องการเขาก็จะขึ้นภาพมาให้เลยค่ะ เราก็สามารถลองเลือกดูได้ว่าภาพไหนที่ตรงกับไอเดียของเรา เราก็เอามาใส่ได้เลย แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของ Canva นะคะ เขาจะมีฟีเจอร์ที่เราสามารถ animate ภาพของเราได้ แล้วก็สามารถ Export ภาพของเราให้เป็นไฟล์วิดีโอได้ค่ะ ถ้าเทียบกับเว็บไซต์อื่นๆแล้วเนี่ย Canva ถือเป็นเว็บไซต์ที่ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ ใครที่เริ่มต้นก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่าเขามีinterface ที่ใช้งานง่าย แล้วก็ไม่ต้องเรียนรู้เยอะมากด้วยค่ะ เรามีแพลตฟอร์มที่ช่วยในการทำ mood board กันไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มีแหล่งรวบรวมรูปภาพที่จะใช้เป็น reference ในการทำ mood board กันเลย วันนี้มิมก็เลยรวบรวมทั้งหมด 5 เว็บไซต์ที่จะช่วยเป็น reference ในการทำ mood board ของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และเหมาะกับแต่ละสายงาน จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ และแน่นอนค่ะเว็บที่หลายๆ คนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ อย่าง Pinterest เว็บไซต์นี้เนี่ยเราสามารถเลือกรูปภาพที่จะนำมาใช้ในการแต่งตัวหรือว่าการจัดธีมต่างๆ อะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์หรือว่าเฉพาะเจาะจงก็สามารถหาได้นะคะ เพียงแค่เราอาจจะต้องใส่ keyword เล็กน้อยค่ะ อย่างเช่นมิมอยากจะแต่งห้องสไตล์โบฮีเมียนเราก็อาจจะต้องหาคำว่าโบฮีเมียนค่ะ แล้วต่อด้วยคำว่าสไตล์เขาก็จะขึ้นมาให้เลย ก็จะลองเลื่อนดูว่าเราอยากได้แนวไหน พอเจอภาพที่เราชอบแนวเนี้ยเราก็สามารถบันทึกเอาไว้ได้เลยค่ะ แล้วภาพที่เราบันทึกไว้นะคะ ก็จะไปอยู่ในบอร์ดของเราทำให้เราสามารถกลับมาดูซ้ำๆได้ แล้วก็ใช้เป็นไอเดียในครั้งต่อๆไปได้อีกค่ะ เว็บต่อไปนะคะจะเป็นเว็บที่ชื่อ desigspiration ค่ะสำหรับใครที่มีโทนสีหรือว่าสีที่ต้องการอยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยสามารถใช้เว็บนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าฟีเจอร์เด่นของเขาคือการที่เขาจัดชุดสีมาให้ค่ะ หรือว่าถ้าเรามีชุดสีในใจอยู่แล้ว เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ที่ตรงด้านบนนี้เลยค่ะ ลองปรับให้เป็นสีที่เราต้องการ ภาพที่ขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นสีที่เราเลือกไว้ทำให้มันง่ายต่อการค้นหามากขึ้นค่ะลองหาภาพที่เราชอบแล้วก็ตรงกับไอเดียของเราค่ะ กดเข้าไปแล้วก็สามารถบันทึกรูปของเราไว้ได้เลยค่ะ พอเรามีชุดสีหรือว่าโทนสีที่เราต้องการแล้วเนี่ย การหาภาพของเรามันก็จะยิ่งง่ายยิ่งขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งเว็บที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือเว็บที่ชื่อว่า apartmenttherapy ค่ะสำหรับใครที่อยากจะแต่งห้องหรือว่าใครที่ทำงานในสายสถาปัตย์หรือว่า Interior สามารถมาดู Inspiration จากเว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ เพียงแค่เรากดเข้าไปที่ Browse Photo ค่ะ ฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากๆสำหรับเว็บไซต์นี้นะคะ ก็คือการที่เราสามารถเลือกห้องตามที่เราต้องการได้ค่ะ โดยเราสามารถเลือกได้จากประเภทของห้อง สไตล์ของห้อง แล้วก็สีของห้องค่ะ พอเราสามารถเลือกประเภทของห้องหรือว่าสีได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ตรงตามที่เราคิดไว้มากขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับ apartmenttherapy นี่ก็คือใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็สามารถหาผลลัพธ์ที่เราต้องการได้เลยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เว็บถัดไปกันดีกว่าค่ะ ก็ต่อไปนะคะสำหรับใครที่ทำงานสาย Product Design ก็อาจจะคุ้นกับชื่อ Thedieline ค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะจะเป็นแหล่งรวบรวมผลิตภัณฑ์หรือว่าวัสดุ packaging ต่างๆ ฟีเจอร์เด่นๆของเว็บไซต์นี้เนี่ยก็คือการที่เราสามารถเลือก category ของสีแล้วก็วัสดุที่ใช้ทำ packaging ได้ทำให้เราสามารถต่อยอดนำเอาไปเป็นตัวอย่าง reference ของ branding ต่างๆ ที่เราทำได้ค่ะ พอเราเข้ามาที่หน้า Search ของเว็บไซต์ Thedieline นะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีให้เลือกเป็นสี ของวัสดุที่เราต้องการ แล้วก็เราสามารถเลือกว่าจะเป็น packaging ของผลิตภัณฑ์อะไร เดี๋ยวจะลองเลือกเป็นตัว beverage สีแดง แล้วก็วัสดุจะเป็นอลูมิเนียมค่ะเขาก็จะขึ้นมาให้เลยอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถนำไปเป็น reference ในการทำงานทำ mood board ของเราได้ค่ะ พอเขาเป็นเว็บไซต์ที่จะรวบรวม Product หรือว่า Packaging ที่น่าสนใจหลาย ๆ ชิ้นเนี่ย มันทำให้การหาของเราง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นค่ะ มิมคิดว่าเว็บไซต์นี้เนี่ยเหมาะมาก ๆสำหรับใครที่กำลังเริ่มทำ branding หรือว่าอยากมีผลิตภัณฑ์ หรือว่าต้องการทำ mood board ที่เกี่ยวกับ Product เนี่ยไปนำเสนอลูกค้าก็สามารถเลือกใช้เว็บไซต์ Thedieline ได้เลยค่ะ แล้วก็มาถึงกันที่เว็บสุดท้ายแล้วนะคะ เว็บไซต์นี้เนี่ยจะมีชื่อว่า ilovetypography ค่ะ จากชื่อก็พอจะเดากันได้แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นเว็บที่เกี่ยวกับฟอนต์แน่นอนเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่แค่เว็บไซต์โหลดฟอนต์ธรรมดาธรรมดาค่ะ เว็บไซต์นี้เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์เด่นๆ ที่ชื่อว่าฟีเจอร์ Inspiration ค่ะ โดยที่เราเนี่ยสามารถกดเข้าไปดูแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาจะจำลองการใช้ฟอนต์มาให้ดูเลยค่ะ โดยที่จะมีกราฟิก มีภาพถ่าย แล้วก็เอาฟอนต์ลงไปวางทำให้เราเห็นอารมณ์ของฟอนต์มากขึ้น ดูภาพรวมได้ว่าถ้าใช้ฟอนต์นี้แล้วเนี่ย mood มันจะออกมาประมาณไหน บางทีถ้าเรานึกภาพไม่ออก พอเขาทำมาให้อย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็จะง่ายต่อการใช้งานมากขึ้นค่ะ พอเราเจอฟอนต์ที่เราต้องการหรือว่าตรงตามไอเดียของเราแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดเข้าไปดูอีกได้ค่ะ เขาก็จะมีตัวอย่างเพิ่มเติมให้เราดูอีก แล้วพอเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีฟอนต์ให้เราดาวน์โหลดไปใช้ได้ค่ะ ซึ่งมันก็ดีมากๆตรงที่เขามีตัวอย่างให้เราดูทำให้ง่ายต่อการเอาไปใช้งาน แล้วก็เห็นภาพชัดมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแพลตฟอร์มที่มิมแนะนำในวันนี้ หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนทำ mood board ได้มีประสิทธิภาพ แล้วก็จัดการไอเดียในหัวของทุกคนได้มากขึ้นนะคะ ถ้าเอาไปลองทำกันมาแล้ว ชอบไม่ชอบอันไหนก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะคะ และสำหรับวันนี้มิมและ The Collective ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ